โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้อีกแล้วนะผมทุกคนก็ลืมปรับไมค์อีกแล้วนะผมเนื่องจากคลิปวิดีโอเนี่ยมันยาวเนาะแล้วก็แบบ ผมขี้เกียจด้วยแหละก็ผมไม่อัดใหม่นะก็จะใช้คลิปวิดีโอนี้เลยนะผมก็เป็นเสียงไมค์ช็อตทั้งคลิปอีกแล้วนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมแต่ก็ช่างมันนะผมก็ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมลืมปิดไมค์ลืมเช็คไมค์อีกแล้วนะผมก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้ครับเราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะผมในวันนี้นะผมจะมาสร้างบ้านใน1วันนะผมว่าจะได้บ้านเป็นลักษณะแบบไหนผมคือ1วันเนี่ยแบบ สมมติค่ำปุ๊บก็คือ1วันแหละถึงประมาณแบบ24ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผมก็1วันภายใน1วันนะว่าผมจะสร้างได้ถึงขนาดไหนนะผมเนื่องจาก ผมเบื่อภาพแบบเดิมซะเหลือเกินนะผมเลยเปลี่ยนภาพเป็นแบบนี้ครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมได้มาเปลี่ยนภาพแล้วนะคือผมลง shader นั่นเองนะผมเพราะว่าภาพแบบเดิมเนี่ยมันดูแบบอันนี้เกินไปนะผมไม่ค่อยชอบโอเคแบบนี้ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคนะผมตรงนี้มีทุ่งว่างนะผมเป็นที่ว่างน่าจะสร้างบ้านได้นะครับ เราจะมาตัดต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะผมโดยการสร้างบ้านภายใน1วันของเราเนี่ยเราจะสร้างแบบค่อนข้างที่จะเล็กมินิมอลนะครับ แล้วก็แบบมีอะไรเยอะแยะเลยนะเพราะว่า บ้านใหญ่เนี่ยมันน่าจะไม่ได้สร้าง1วันนะผมเพราะว่ามันจะใช้เวลาในการหาไม้หาอะไรอีกนะครับโอเค มา ปึ๊บ ทุบไปก่อนนะผมทุบไม้ไปก่อนเลยตอนนี้ดูน้ำใสมากนะครับก็โอเคมาเราจะคราฟไม้มานะผมคราฟโต๊ะคราฟนะผมแล้วก็เอาโต๊ะคราฟ วางดิ วางโต๊ะคราฟปึ๊บแล้วก็นี่คราฟเป็นขวานนะครับขวาน ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ขวานนะผมแล้วก็ pickaxe มา1อันนะผมอย่างละอันเลยนะครับ แล้วก็ทุบทิ้งไป นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็หาที่ว่างเจอแล้วนะครับเฮ้ยตรงนี้มีเหมืองด้วยนะครับถือว่าดีเลยทีเดียว ปึ๊บตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้นะครับภายใน1วันเท่านั้นนะโอเคผมต้องทำให้ได้นะครับ ขุดไป ปึ๊บ ประมาณ6อันถึง6อันเนี่ยเราจะทำเป็นขวานแล้วก็ pickaxe ก่อนนะครับโอเค มาวางไป แล้วก็ ทำเป็นเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมต้องทำเป็น stick ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ทำเป็นขวาน แล้วก็ pickaxe นะครับ พูดสลับกันทำไมเนี่ย โอเค ได้แล้วนะครับนี่เราได้ของปูนแล้วมันก็จะ ทุบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตีมา8อันนะเพื่อที่ทำเป็นเตาผิงนั่นเองนะครับโอเค ปึ๊บได้เกินมาแล้วนะ อันนี้เราก็จะเอาไว้ทำพวกอุปกรณ์ขุดพั่วนะครับโอเคเราไปขุดต้นไม้ดีกว่านะครับเราเจอที่ที่สร้างบ้านแล้วนะคือตรงนี้นั่นเองนะครับโอเค ขอตัดไม้ก่อนนะ ตรงนี้เลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็หายไปซะ นะ ทุบไป โอเค มา เราเข้าป่าดีกว่านะครับ นี่ป่าตรงนี้มีต้นไม้หลายสีเลยนะครับโอเค เราจะเอาเป็นต้นธรรมดานะครับ เพราะว่าต้นสีขาวผมว่ามันถ้าทำบ้านมันก็แบบ สวยนะแต่ผมคิดว่าอันนี้มันจะสวยกว่านะถ้าทำแบบปกติ นะครับทำแบบภายใน1วันนะครับ โอเค ปึ๊บ ทุบไป นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับโอเคตอนนี้ เราก็จะมาตั้งบ้านเฮ้ยตรงนี้สวยมากนะครับทุกคน ตั้งบ้านตรงไหนดี ตรงนั้นแล้วกันนะครับสัตว์เยอะดีนะครับโอเค มีลูกหมูด้วยโอ้โห แถวนี้แบบสัตว์เยอะจัดมากนะครับ โอเคเราจะเคลียร์พื้นที่นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับแล้วก็จะวางไม้1 2 3นะครับเว้นมา3บล็อกนะครับ1 2 3 1 2 3นะครับ เป็นไงบ้านผมเล็ก โอเค ต่อมาก็วางเป็น พื้นนะครับ เดี๋ยวผมก็วางกล่องครับก่อนนะ ก็ อ๋อโอเค เราได้ที่ขุดมานะครับ นี่เราก็จะใช้ที่ขุดนะครับขุด โอเคนะครับเราก็จะใช้ไม้วางเลย เป็นไง โอเค นะครับ นี่เป็นไง บ้านเล็กๆนะผมสไตล์ผมเลยนะครับ โอเคไม้หมดนะครับ ปึ๊บขอตีหมูแล้วกัน โอเค ได้หมูมา1ตัวแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะคราฟเป็นเตาผิง เพื่อที่จะ เผานะครับแต่เราไม่มีไม้มาเผาทุกคน เราต้องไปตัดไม้นะครับ ไม้นี่เราจะมาตัดพอดีเลยนะ โอเค ปึ๊บ ตัดไปเลย โอเค ปึ๊บ แปรรูปเลยนะครับอุ้ยเจ็บ โดดไม่ลงน้ำไว้เมื่อกี้ ปึ๊บนะครับ ก็มาวางไว้เลยนี่เอา หมด นี่เป็นไง ก็ข้างบนก็จะทำเป็นแบบ อย่างนี้นะครับ เป็นบล็อกอย่างนี้นะครับ วางไป โอ้โหตก จบแล้วทุกคน จะทันไหมเนี่ย1วันเนี่ย <laughs> โอเค ต้องคาบอีกนะครับคาบเพิ่ม ปึ๊บ โอเค เป็นไงได้ยัง นะครับได้แล้วตรงนี้นะครับ ก็ คราฟประตูนะครับสักบานนะครับ โอเค คราฟประตูมา1บานนะครับ แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งซะ ทิ้งนะครับเดี๋ยว โอเค ประตูตรงนี้นะครับแล้วก็ไม้ วางไว้ตรงนี้นะครับดูซิมันจะสวยไหม คือผมไม่มีกระจกนะถ้ามีกระจกจะดีมากนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ ได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ ทำตรงนี้ข้างหน้าไว้ นะครับแล้วก็วางกล่องคราฟเลย นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวทำเป็นบันไดนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ดูสิ เราจะทำได้ไหม วางตรงกลางนะครับ ตรงกลาง เฮ้ยถ้าผมวางงี้มันได้ไหมวะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ โอเคได้ละ ได้รูปแบบที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ใส่ไป ปึ๊บปึ๊บ เอา <laughs> โอเค ได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือหิวมากแล้วก็ใกล้ค่ำแล้วนะผมจะหมดวันหนึ่งวันแล้วดูสิ1วันก็คือจนถึงพรุ่งนี้เช้านะถ้าผมทำถึงไหนก็คือถึงนั่นเลยนะ โอเค ปึ๊บโอเค ตรงนี้ก็วางไว้ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยจึ๊บนะ แล้วก็ปึ๊บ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 นะ ได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ได้ฝั่งหนึ่งแล้วแล้วก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เราจะไม่ คราฟ อันนี้นะ เราจะไม่คราฟที่นอนนะครับ ก็เหมือนทางขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ กระโดดขึ้นดิ เดี๋ยวนะโอเค ยังไงวะ เดี๋ยวดูข้างๆกันอ๋อ โอเคนะครับ แล้วก็จะวาง ไม้ไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็นี่เป็นไง โอเคไม้ หมดทุกคน ไม้หมดอีกแล้วนะครับเราจะทันไหมนะครับ ใน1วันนะครับโดยการสร้างบ้านของเรา พอซอมบี้เกิดมาแล้วก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มา แล้วก็จะเผา ไม้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แปรรูป ทำเป็นบันไดนะครับ ดูสิพอไหม8อันนะครับ ไม่น่าจะพอว่ะ ปึ๊บ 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 ได้แล้วตอนนี้ อย่างนี้นะครับแล้วก็ วางดิน ตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วนะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไม้ยังไม่หมดนะครับ ได้บันไดมาละ ได้ถ่านมาอีกนะครับ คราฟทอสก่อน ปักไฟก่อนนะครับ ไม่งั้นซอมบี้เกิดนะครับ ปึ๊บน่าตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับบ้านผม <laughs> โอเคหนึ่งวันหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเท่านั้น นะครับปึ๊บ โอ้โหพลาดว่ะ พลาดว่ะทุกคน วางพลาดจึ๊บจึ๊บโอเคหนึ่งวันมันก็เร็วมันก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็น challenge ที่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เราจะสร้างออกมาได้สวยขนาดไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ บันไดของเราก็ เหลือนะเหลือนะตอนนี้ แล้วก็จะต่อออกมาอีก ข้างๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันสวยขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บนะ <laughs> โอเค ปึ๊บ ปึ๊บหมดพอดีเลยไม้ผม นะครับแต่ยังทำไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราต้อง ต่อไปอีก ตอนนี้ก็ซอมบี้เกิดทุกคนซอมบี้เล็ก เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ผมจะตายไหมเนี่ย ผมจะตายไหมเนี่ย ตัวเล็กนี่น่ากลัวนะครับ ตายคือจบนะครับตายคือจบนะครับเป็นไง เจ็บมาก เกือบตายนะครับ ฮู ฮู <laughs> โอเค บ้านเราใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะวางตรงกลางตรงนี้นะครับ อูดู สัตว์เยอะแยะเลยนะครับ เราต้องรีบไป นี่ก่อนนะครับไปเอาไม้มาก่อนนะครับถือ ไฟไปด้วย กินเนื้อก่อน ปึ๊บปึ๊บมา ประมาณ3ทีแตกนะครับสำหรับซอมบี้ ปึ๊บ ตัวนี้น่าจะไม่มีอะไร อย่าเจอ creeper มาระเบิดต่อหน้าก็พอนะครับ <laughs> อันนั้นคือทีเดียวตายเลยนะ โอเค มามันจะเจอ skeleton โอ้โห ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับยิงไกลนะครับ creeper ป่ะทุกคน2ตัว3ตัว หนีแล้วครับทุกคน หนีแล้วครับ ขอเอาเนื้อไปก่อน เอาไปเผานะครับ อย่าตามมานะ <laughs> โอ้โหซอม creeper มาในตอนนี้เนี่ย โอเค โอ้ โห เราจะผ่านคืนวันอันโหดร้ายไปได้หรือไม่ ก็ คอยดู นะครับ โอ้น่ากลัวมาก โอเค ไปบ้านเราดีกว่านะครับ วัว ได้หนังเยอะ โอเค ตอนนี้มีหนังอยู่2อันนะครับน่าจะไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้มั้ง นะครับ โอเคต่อ ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็ปิดป้ายปิดป้ายนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ โอเคเหมือนขวานเราจะพังแล้วนะ อันนี้ก็ skeleton นะทุกคน ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย ขวานผมจะพังแล้วทุกคน ขอคาบขวานก่อนแล้วกัน นะครับ เผื่อได้สู้ด้วย <laughs> มันยืนจ้องมันยืนจ้องผม ยืนจ้องผม เฮ้ย เลย เอาดิอุ้ยอุ้ย คน creeper creeper โอ้โห โอ้โหทุกคน จบละ ชีวิต อุปสรรคไม่ได้อยู่ที่เวลานะครับแต่อยู่ที่ซอมบี้ โอเค โอ้ เกือบตายเลยทีเดียว ตายนี่มีเรื่องเลยนะ ตายนี่มีเรื่องนะครับ โอเค บันไดมา ไอ้นี่มา โอ้ เยอะจังเลย แมงมุม รอดอยู่นะครับ ยังรอดอยู่นะครับ โอ้ creeper อีกละ จะเช้าแล้ววะทุกคน ดูซิบ้านเราจะได้แค่ไหนนะครับ อุ้ย แตก โอเค ปึ๊บน่าได้แล้วตรงนี้ ขอต่อขึ้นไปอีก ดื่ม ไม่ใช่ดื่มดิ กินครับกินเนื้อ เอาไม่ได้วะ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คือจะเช้าแล้วทุกคน คือผมจะทำทันไหมเนี่ย บ้านผมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้โห จบละ <laughs> วางบล็อกก็แบบ วางไม่ถูกนะ โอเค มีบล็อกธรรมดา แล้วก็นี่เป็นไง ให้มันสวยขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ นะได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ โอเค มาดูซิเราจะ ต่อไปเราจะ ไปปิดข้างหลังนะครับ skeleton skeleton ลบลบ ลบลบ เฮ้ย นี่เป็นไง โห skeleton ก็จะเอาผมอย่างเดียวเลยนะ เป็นตัว creeper creeper โอ้โห ถ้าระเบิดบ้านนี่คือจบเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหดีนะไม่ระเบิดบ้านนะครับ ซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายไปตายไป มันชอบรบกวนชอบรบกวนนักหรือ นะ ตัวที่น่ากลัวก็คือตัว creeper นะครับเพราะว่ามันมาเงียบมากเลย นะครับ โอเค ต่อเติม นี่เป็นไงสวยแล้วนะครับทุกคนเป็นไง สำหรับบ้านผมนะเป็นไงบ้านผมสวยไหมทุกคนเฮ้ยอีกอันเดียวนึง อีกอันเดียวเองนะครับอีกอันเดียวนึงมาเลย พอดีตกภาษาบ้านตัวเองนะครับ นี่ โอ้มาอีกแล้ว ผมจะได้ทำไหมเนี่ยบ้านปีนี้ <laughs> นะครับ นี่เป็นไงแตกไปนะครับ ตัวนี้ขุดไปนะครับนี่ ขุดปิดไปเลยนะครับ ปึ๊บ ได้ละเป็นไงบ้านผมนะครับ น่าจะเสร็จแล้วมั้งตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดตรงนี้ นี่เป็นไง ข้างในบ้านผมก็ประมาณนี้นะครับ ได้ละ <laughs> ก็ แต่งไฟนิดนึงนะครับแต่งไฟก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอเค แต่งไฟไปจึ๊บ จึ๊บมา ดูดีขึ้นนะครับ ปักไว้ทุกเสาเลย ตอนนี้ก็ ทานหมดนะครับโอเค น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไป เอาไม้มาทำฐานก่อนนะครับโอเคเฮ้ยเช้าพอดีเลยทุกคน ถือว่าเราทำสำเร็จนะครับผมปรบมือฮ่าฮ่าเราทำสำเร็จเฮ้ย <laughs> สำเร็จสำเร็จสำเร็จมาก สำเร็จ นี่ขอไฟ creeper ก่อนเถอะเป็นไง ก็ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จของเรานะผมก็คือการสร้างบ้านภายใน1วันนั่นเองว่ามันจะออกมายังไงนะครับก็ เฮ้ยดู skeleton ขี่แมงมุมนะครับโอ้โหไฟลุกท่วมเลยนะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็สำหรับการสร้างบ้านภายใน1วันของผมก็ เป็นอันที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมั้งนะครับผมก็มีซอมบี้มาแบบ มาเต็มเลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมก่อนอื่นเรามาเผาถ่านกันก่อนนะครับโอเค มาเราจะมาปักไฟดวงสุดท้ายเพื่อที่จะทำให้บ้านของเราสำเร็จ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะแต่อันนี้คือการตกแต่งนะครับก็โอเค ปึ๊บมา จึ๊บมาวางไว้เลย นะครับ มาได้ทอดมาแล้วนะครับปักปึ๊บมาสำเร็จแล้วนะผมก็ เป็นไงล่ะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงมีเท่านี้เนาะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะผมทุกคนจุ๊บจุ๊บ